ต่อยาวๆได้ไหมพี่เนี่ย ต่อยาวขึ้นไปอีก <laughs> นี่นะครับเดินออกมาออกหลัง อ๋อ <laughs> เอา สวัสดีนะครับ โอ้โห สวยจังเลย เดี๋ยวไปรีวิวนะครับโอ้รถจะเหยียบพี่สันไหมเนี่ย โอ้ยังลั่นนะครับ ไอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ วันนี้พี่สันอยู่ที่ท่าตะโกนะครับ อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โหดูไม่หมดเลยครับลายตามาก <laughs> มาดูรถ อีโก้งนะครับเข็นดินนะครับ โอ้เยอะจังเลยนะครับ โอ้โห control นะครับนี่ดูที่ยกลูกเตะ <laughs> โอ้ผมว่ามันสั้นไปนะ ต่อยาวๆได้ไหมพี่เนี่ย ต่อยาวขึ้นไปอีก <laughs> นี่ครับดูหัวเกียร์โอ้ยาวๆทั้งนั้น โอ้รถเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวคันที่สวยๆให้ดูนะครับเดี๋ยวดูพี่เขาตัก ดินใส่ก่อนนะครับวันนี้ไม่ทำบุญกันนะครับ โอ้นู่นนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ เนี่ยคันนี้คือท่อออกหลังนะครับ ที่140แม่ติดติ๊กเกอร์90นะครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่นะครับเดินออกมาออกหลัง อ๋อ พี่อันนี้มันคือท่ออะไรอ่ะ
หัวอ่อนหรือเปล่าครับ
ท่ออ่อนของกระบะใช่ไหมอ๋อ ใช้2ท่อนนะครับ เลี้ยวได้เยอะไหมพี่เนี่ย
สุดเลยครับมันหมุนได้ครับ
เอาจนสุดคอที่เราเลี้ยวที่มันติดตรงนี้นะ
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่าต้องใส่2อันนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ยางอ่อนเลย
อันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู ใส่คันไหนก่อน จี ดำได้ทุกคัน โอ้โหผมชอบ control มาก <laughs> อ้าวใส่ไปแล้ว โอ้โหผมได้ยอมรับเลยนะครับ ต้องใจรักนะครับแต่งในขนาดนี้นะ เทไปแล้ว โอ้โห <laughs> โอ้ หนักเหมือนกันนะครับ <laughs> ใส่อีกไหมครับเนี่ย พอแล้ว <laughs> เอา ลุงเพชรนะครับผม โอ้ดูระบบข้างหลัง กว้างมาก ดูคันนี้ใส่บ้างนะครับ อาชีพข้อ ดูคันนี้หน่อยนะครับ รับน้ำหนักไหวหรือเปล่า เอ้ย ดำได้ทุกคันนะครับ โอ้แหนบยังไม่สุดเลยนะครับ แหนบยังไม่นั่ง แหนบยังไม่ยันเลยนะครับ ไอ้ โอ้ชอบท่อมาก <laughs> สองระบบ สองระบบทุกคันเลยนะครับ ดูคันนี้นะครับ โอ้โห เด็ดเด็ด RT 155 Thunder นะครับโอ้โหตัวนี้ ถือว่าหายากมากนะครับ สภาพสวยๆนี่ไม่มีเลยนะครับ กำลังไหลมานะครับ เฮ้ย หล่อมาก ยันมา ถือว่ายันมาไม่ค่อยเจอนะครับ ยันมามีน้อยนะครับในเขตนี้นะครับ115 YM โอ้โหตัวนี้ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ <laughs> ลุงเพชรแหลมสิงห์ โอ้ผมชอบ control แต่ละคันนะครับ มีแต่ยาวๆทั้งนั้น ไม่มี <laughs> มีนิดเดียวนะครับผม <laughs> ดูรถตักบ้างนะครับใน พี่เบิ้ม งัดไปแล้ว โอ้แมคโครก็มีนะ <laughs> น่าจะเอาแมคโครตักใส่นะครับ สงสัยแมคโครน้ำมันหมด ก็ขนดินมา ทุกคันแล้วนะครับ ก็ใส่ไม่ ค่อยเยอะครับน่าจะประมาณ สักตัน กว่าๆนะครับหรือว่า2 ตันก็ไม่แน่นะเพราะว่า ไม่ได้ชั่งดูนะครับ นี่นะครับ ชอบคันไหนก็ โอ้หนุ่มตากล้อง <laughs> ตากล้องยิง sniper มาเลยนะครับโอ้ย พี่ลงทุนมาก เอ้ย <laughs> ดูทีละคันเดี๋ยวผมไล่ดูทีละคันนะตอนนี้พี่เขาจอดกันหมดละ ZT 155ท่อซิ่ง อันนี้ ET 110 up 155เดี๋ยวผมดูฝาก่อน ใช่นะเป็นไดเรก RT 110 Super Wow ท่อออกหน้านะครับนิโตะของลุงเพชรZT คัดนะครับ ถังเหล็ก โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับคันนี้ 140นี่คันนี้พระเอก ทีเด็ด สวยมากคันนี้ นี่แล้วก็คันนี้รถช่างนะครับช่างท่อ <laughs> ช่างตะหัวถนนนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะมาถ่ายรูปกันนะครับ โอ้ย115สักที105ทันเดอร์ สายพานจระเข้นะครับคันนี้ โอเค หมดเรียบร้อยนะครับผมน่าจะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมมาขอไปถ่ายรูป ไปแจมถ่ายรูปกับเขาหน่อย <laughs> โอ้ ผมขอถ่ายด้วยนะแล้วดูชมหน้าก่อน อันนี้คือทีมงานนะครับ <laughs> ขอถ่ายด้วยได้ไหมเนี่ย พี่สันขอถ่ายด้วยนะครับ <laughs> ถ่ายกับช่างตะนะครับเนี่ย โอเคนะครับถ่ายเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ